มัสเตยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องที่มีชื่อว่า Grace หรือที่แปลภาษาไทยก็คือเกรซธรรมดาหรือว่ายอดเยี่ยมนั่นแหละ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแมวดำตัวน้อย หรือว่าเกรซนั่นแหละ โอเค เราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า สวรรค์หรือนรกนั่นแหละ วันนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อย คงไม่เป็นไรหรอกนะ สวัสดีเจ้าหน้าที่ไปเริ่มเล่นเลย โอเค ที่เอกสาร โอเค โอเค คนนี้ อันนี้ขอจะเรียกว่า อันนี้ขอคิดคำศัพท์แป๊บ แนทเหรอ แนท รัสเซีย เพศหญิง อายุ 62 งานอดิเรกวิ่ง เกมไพ่ข้อมูลหยาบคายกับแม่ของเขา ไปล่าสมบัติหลายครั้ง อันนี้หยาบคายคือนรก ไปนรกไป โอเค โอเค ไปต่อเลย แจนเหรอ แจน ประเทศเนปาล อุ้ย นามัสเต เพศหญิง อายุ 50 งานอดิเรกพายเรือ คายักยัดคายักเหรอ เบสบอล ยิงธนู ข้อมูลชีวิต อาสาสมัครเพื่อทำอาหารสำหรับคนอื่น รู้เทคนิคเวทมนต์ ป้องกันอาชญากรรมใหญ่ เอ๊ะ อันนี้ลองไปนรกดูก่อนไหมฮะ เอ๊ะ What the fuck ปานามาอีกแล้ว อายุ 60 เพศชาย อันนี้อ่านไม่ ทิมมี่เหรอ เรียกว่าทิมมี่ไปก่อนแล้วกัน ผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะทุกคน งานอดิเรกการก่อวินาศกรรม What the รวบรวมตัวเลขอานิเมะ โอ้ย ออกเสียงยากไปหน่อย รวบรวมตัวเลขอานิเมะ ข้อมูลชีวิต อาสาสมัครที่ครัวสุดในวันหยุดสุดสัปดาห์ ชนะลอตเตอรี่ ไม่เคยพูดคำไม่ดี ตบมือเมื่อสิ้นสุดของภาพยนตร์โอ้ คนดีนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอเค
Hello.
โอเค คนนี้ โอ้โห ชื่อยาวจัง คนนี้มาจากบราซิล เป็นเพศหญิง อายุ 71 งานอดิเรกปริศนาพายเรือคายัก ชนะบอลชะ เอ้ย ไม่ใช่ สโนบอล เออ สโนบอลนี่หว่า ข้อมูลชีวิตลอบสังหารเสมอ ขี้เกียจมาก มันก็ต้องนรกอยู่ละ โอเค ไปต่อเรื่อยๆ แคนาดา อันนี้ชื่อแบบซันนี่ปะ น่าจะซันนี่นะ แคนาดา เพศชาย อายุ 56 งานอดิเรกเรียนรู้ภาษา เดิน ข้อมูลชีวิตเล่นกับเด็กๆในสวนสาธารณะ เคยเป็นโสดทั้งชีวิตของพวกเขา มอบข้าวของทั้งหมดให้กับคนยากจน จะเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่น โอเค เอาเสียงลงก่อนนะ โอเค ไปต่อ ฮะ อันนี้ แนท แนทปะ น่าจะแนทนะ บัลแกเรีย บัลแกเรีย น่าจะบัลแกเรียนะ เพศหญิง งานอดิเรกเต้นรำ จอร์จบอล เรียนรู้ภาษา อายุ 60 ข้อมูลชีวิต จะเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่น กัดตัว ฮะ กัดโดยสุนัขตัวใหญ่ โอ้โห นี่มันกัดสุนัขหรือสุนัขกัดมันฮึ เยี่ยมชมสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าทุกวันโดยไม่มีเหตุผลส่วนตัว บริจาคเลือดก่อนตาย มันก็ต้องสวรรค์อยู่แล้วไหม โอเค โอเค อินโดนีเซีย เฮ้ย เหมือนเพื่อนเราเลย เพื่อนเราอยู่อินโดนีเซียชื่อแอดนะ ถึงแม้ว่าจะชื่อประหลาดก็เถอะ โอเค เนท เนทนะ เนท ฮะ เนท ชอช้างนะทุกคน 51 อายุ 51 งานอดิเรกแคมปิ้ง แล่นเรือ ข้อมูลชีวิต ปกป้อง นรก นรกหรือสวรรค์ก็ไม่รู้ เอาไปสวรรค์ไปก่อน ไปอยู่สวรรค์ก่อนนะเธอ 8 โอ้ แคนเหรอ น่าจะแคนนะ ประเทศโปแลนด์ หญิง งานอดิเรก อายุ 34 จอร์จบอล เบสบอล ข้อมูลชีวิต ผู้ก่อการร้าย เครื่องหมายดอกจัน เครื่องหมายดอกจัน รุนแรง ดื่มเลือดเพื่อความสนุกสนาน ฆ่าแมว ฆ่าแมว ไปนรก แล้วก็ไม่ต้องมาหาอีก ไปไหนก็ไป ไป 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 ฆ่าแมว แกกล้าทำแบบนี้ได้ลงคอเหรอเนี่ย สหรัฐอเมริกา โอเค แอนโทนีปะ น่าจะแอนโทนีนะ เพศชาย งานอดิเรกกราฟกีตาร์ อายุ 74 ข้อมูลเป็นสมาชิกของแก๊ง รู้ชื่อรถถังทั้งหมด สัตว์ TOR ดอกจัน URES แล้วก็เพื่อความสนุกสนานกำลังฟังเพลงดังในฝูงชนนรกไป โอเค ข้อต่อไป โอ้โห โคลอมเบีย อายุ 43 เพศหญิง ชื่อว่า L L R R หรือก็แลนนี่ปะ งานอดิเรก บอร์ดเกมลูกดอก ข้อมูลชีวิตขโมยไอเดียจากผู้ฆ่าคน ไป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  โห โหดร้ายฆ่าคนได้ลงคอ เฮ้ย คนนี้น่ารักแฮะ สหรัฐอเมริกา เพศหญิง อายุ 50 บอร์ดเกมรักบี้ เก็บดินสอจากร้านค้า เอ๊ะ เก็บดินสอจากร้านค้า โอ้ my god ชัดเจน ชัดเจนเลยว่ามันขโมยอ่ะ มันขโมยอ่ะ ครอบครัวของพวกเขาน่าสงสารมาก ช่วย 45 นักโทษ สแปมความคิดเห็นยูทูบเบอร์ที่เชื่อมโยง ไปไปไป โอเคต่อ อู้เด็กนะเนี่ย มันเด็ก เด็ก เด็กอายุ 26 ก็น่าจะเด็กอยู่มั้ง เจน เออ น่าจะแบบ แจอะไรสักอย่าง เจนอะไรสักอย่างนี่แหละ ฝรั่งเศส เพศหญิง งานอดิเรกเดินป่า ดำน้ำ รู้ภาษา เรียนรู้ภาษา น่าจะเป็นเรียนรู้ภาษานะ ข้อมูลชีวิตจำวันเกิดเพื่อนของพวกเขาได้ ทำคำแปลกปลอมเกินไป เล่นกับเด็กๆในสวนสาธารณะ ก็เอาไปสวรรค์แล้วกัน โอเคปะ ต่อ หน้าเหมือนคนเมื่อกี้ ตุรกีอายุ 16 เพศ คำสอนจะเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่น ครอบครัวรักษาครอบครัว เห็นเว็บแรกก็รู้เลยอะเพศเหรอ เด็ก เด็กอายุ 54 What the ไต้หวัน เพศหญิง งานอดิเรกเตะบอล สโนว์บอล ข้อมูลเป็นโรคจิตตัวหนา ไปนรกไปก่อนนะ โอเค เป็นเพศชายอายุ 62 การพนันเกม ทำการทำอาหาร ข้อมูลชีวิต ส่งโปสการ์ดไปยังเด็กป่วย สูญเสียแหวนหลังจากงานแต่งงาน มีความเคารพต่อสิ่งแวดล้อมช่วยชีวิตลูกหมา โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันเหนื่อยแล้วปวดหลังด้วย บายทุกคน เจอกันคลิปหน้า